ในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะมีเงินโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยจำนวน สาม กลุ่มนะครับ ซึ่งทั้ง สาม กลุ่มก็ประกอบด้วยกลุ่มที่ หนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุ ท่านก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ คนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท ซึ่งยังคงจ่ายให้ในอัตราเดิมนะครับ ยังไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใด และในส่วนของข่าวข่าวการเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุสำหรับบางท่านที่มีการรับเงินซ้ำซ้อน ล่าสุดทางภาครัฐก็ได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังไปแก้ไขในเรื่องของตัวบทกฎหมายอยู่ ก็ขอให้สบายใจกันได้ ส่วนเงินกลุ่มที่สองที่จะได้รับในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือเงินเบี้ยผู้พิการประจำเดือน ซึ่งผู้พิการก็จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มย่อยนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท สอง ก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบ แปดร้อย บาท และจะได้อีก สองร้อย บาท โอนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ท่านก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็น แปดร้อย บวกกับ สองร้อย รวมเป็น หนึ่งพัน บาท และในส่วนของกลุ่มผู้พิการทั่วไปที่อายุเกิน สิบแปด ปี และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ยังคงได้รับเบี้ยผู้พิการเท่าเดิมก็คือคนละ แปดร้อย บาท และกลุ่มที่สามที่จะได้รับเงินในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบในครอบครัวรายได้น้อยนะครับ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กคนละ หกร้อย บาทต่อเด็กหนึ่งคนนะครับ ก็จะให้แก่พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองของเด็กนะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ยที่เกณฑ์ตั้งไว้ก็คือรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนในครัวเรือนนั้นๆนะครับ ซึ่งท่านที่ได้รับเงินนี้อยู่แล้วก็ยังคงได้รับต่อเนื่องไปจนกว่าเด็กนั้นจะอายุ หก ขวบ ส่วนท่านที่ยังไม่เคยได้รับเงินในส่วนนี้มาก่อนนะครับท่านสามารถไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาลหรือว่าอบต.ในพื้นที่ที่เด็กอาศัยอยู่นะครับก็นำเอกสารต่างๆของทางราชการไปใช้ในการลงทะเบียนด้วย และที่มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการกลุ่มเปราะบางต่างๆนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทเราชนะหรือเปล่านะครับคำตอบคือทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเราชนะ นะครับซึ่งท่านก็ไปดูว่าท่านอยู่ในกลุ่มของเราชนะกลุ่มไหน ถ้ามีบัตรคนจนก็ได้รับเงินเลยโดยอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไร ถ้าไม่มีบัตรคนจนแต่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะครับก็เข้าไปตรวจสอบสถานะที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม เข้าไปพิมพ์เลขรหัสบัตรประจำตัว สิบสาม หลักชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดนะครับไปเช็คดูว่าท่านเข้าเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่า และถ้าไม่มีบัตรคนจน นะครับไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ นี้ เพื่อยืนยันว่าขอรับเงินเยียวยา แต่ถ้าเกิดไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีเน็ตลงทะเบียนออนไลน์ไม่ได้ไม่มีบัตรคนจนนะครับทุกท่านก็สามารถไปลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาเราชนะได้ที่ธนาคารของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ก็คือธนาคารกรุงไทยออมสินหรือว่าธกสนะครับซึ่งก็สามารถไปลงทะเบียนด้วยตัวเองพร้อมกับนำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นี้เป็นต้นไป และเมื่อท่านผ่านเกณฑ์ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทเราชนะครับและมีเวลาใช้เงินไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้ครับ